มาแล้วครับสำหรับ EP 2นะครับทริปกินเที่ยว ลุยงานทำเงินไปด้วยครับผม สำหรับ EP 2นี่ก็ เป็นทริปเดียวกันนะครับทริปลุยงาน กินเที่ยว 5 วัน 4 คืนนะครับEP 2นี่จะเป็นคืนวันที่3กับคืนที่3กับคืนที่4นะครับ คืนนี้สำหรับคืนนี้ เราเข้าพัก อยู่ที่ หาดเจ้าหลาวนะครับ ที่โรงแรม เจ้าหลาวคาบาน่านะครับเจ้าหลาวคาบาน่าบีชนะครับที่หาดเจ้าหลาว ที่โรงแรมที่นี่ก็จะเป็นหาดส่วนตัวด้วยนะครับ บรรยากาศที่ชายหาดก็ถือว่าชายหาดถือว่าสะอาดมากครับ น้ำใสนะครับ น่าเล่นเลยแหละ มาถึงก็ช่วงบ่ายแล้วครับ อากาศร้อนเดี๋ยวตอนเย็นๆจะเข้ามา เดินเล่นริมทะเล สัมผัสบรรยากาศ ที่ริมทะเลกันนะครับ อันนี้ก็ มาถึงแล้วก็มาเดินดู ก็ทำงานไปด้วยเหมือนเดิมครับ ลูกค้าโทรเข้าตลอด ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ มาดูทะเลน้ำใสมากครับ แต่จริงก็อยากไปเที่ยวเกาะอยู่ครับแต่ว่าเวลาก็เป็นกระชั้นชิดนิดนึง ก็เพราะมันต้องเข้าไปคุยงานที่ในตัวเมืองจังหวัดจันทร์ด้วย ครับ อันนี้ก็ โดยรวมนะครับสถานที่โดยรวมของทาง โรงแรมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมีห้องพักหลากหลายแบบนะครับ มีห้องพัก8คนมีห้องพัก6คนมีห้องพัก4คน ห้อง3คนนะครับตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำรวม แล้วก็ตรงที่พักที่เข้าพักในห้องก็จะมี สระว่ายน้ำอีกนะครับจะอยู่ติดกับห้องนอนเลย นะครับ สำหรับจากการตื่นเช้าขึ้นมาก็ มีอาหารเช้า รับรองครับสำหรับ ลูกค้าทุกท่านของโรงแรมนะครับ บรรยากาศดีครับสำหรับที่นี่ก็ ถือว่า บริการเป็นเยี่ยมเลยครับ แล้วก็ในส่วนของอาหาร ที่รับรองก็ถือว่า ระดับ พึงพอใจพอสมควรนะครับ มากเลยแหละ <laughs> ในการรับรองในการ entertain ลูกค้านะครับถือว่าดีมากนะครับ มีทั้งหมดครับมีอาหาร เป็น breakfast หรือว่าจะเป็น กับข้าวนะครับ มีเครื่องดื่มชากาแฟทุกอย่างครับผลไม้ ขนมปังปิ้ง แล้วก็ ในส่วนของไส้กรอกหมูแฮมนะครับไข่ลวกมีครบนะครับข้าวต้ม น้ำเต้าหู้ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดนะครับ กับข้าวอร่อยครับสำหรับที่นี่ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับแต่ว่าอยากแชร์ประสบการณ์นะครับในการ เที่ยวครั้งนี้ให้เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับ ได้ติดตามรับชมดูนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับอันนี้คือครั้งที่2ในการทำคลิป กินเที่ยวนะครับ ก็คือถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับผม บรรยากาศโดยรวมนะครับ ต่อไปไปที่ไหนก็ผมก็จะพยายาม ทำคลิป แนะนำนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องที่ขายรถแทรกเตอร์ด้วยแล้วก็ เป็นช่องที่แชร์ประสบการณ์ในการท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศ คืนที่2นะครับ คืนที่2แล้วก็ มาเล่นน้ำทะเลกัน แต่น้ำทะเลลงไปลึกแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตกเย็นมาเพราะตอนกลางวันเล่นไม่ไหวครับอากาศร้อนเหลือเกินนะครับ ก็คงเล่นสักพักหนึ่งก็คงจะได้ เข้าไป แช่น้ำอยู่ที่สระว่ายน้ำอยู่ ติดกับห้องครับ เพราะวันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันละ อากาศร้อนทั้งวันเลย บรรยากาศดีครับลมทะเลแรงมากวันนี้ ก็เข้าพัก ที่พักเรียบร้อยตื่นเช้ามาก็ เหมือนเดิมครับเบรคฟาสต์ อาหารแบบเดิมๆ คืนที่2นะครับ ที่เจ้าหลาวคาบาน่า บีชนะครับ ที่หาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรีนะครับผม ห้องพักสะอาดนะครับบรรยากาศดีนะครับผม แล้วก็อาหารก็อร่อยแล้วครับผม ก็ คืนที่ สำหรับตื่นเช้ามาจากคืนที่2นะครับอันนี้บรรยากาศการเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวให้ดู ภายในห้องก่อน นะครับ ภายในห้องถือว่าสวยแล้วก็ สวยหรูดูดีมีระดับครับ เตียงนอนกว้างมากครับ สำหรับผมเป็นคนตัวโตผมชอบมากเลยเตียงนอนสำหรับเตียงนอนนะ ผมถามน้องพนักงานบอกว่าเตียงนอนประมาณ7 ฟุตครึ่งครับ เดี๋ยวจะต้องซื้อไปไว้ที่บ้านสักอันซะละ <laughs> บรรยากาศห้องสะอาดสะอ้านครับ ห้องไม่อับด้วย ผ้าห่มก็ถือว่าโอเค หมอนโอเคนะ กับห้องนอนเลย ตอนนี้ก็เตรียมกระเป๋ากลับบ้านนะครับ เก็บสัมภาระสิ่งของทั้งหลายทั้งปวง เตรียมตัวเดินทาง ไปลุยงานอีกที่หนึ่งก่อนที่จะกลับบุรีรัมย์นะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับผม เป็นการแชร์ประสบการณ์ครับ หรือว่าท่านใดอยากแนะนำอยากให้เอาอันนี้มีโอ้ มี ท่านใดอยากให้ แชร์ประสบการณ์ที่ไหนหรือว่าอยากให้แนะนำ ที่ไหนก็ ติดต่อผมโดยตรง ได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0803839789 ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ติดกับห้องนอนเลย บรรยากาศเป็นส่วนตัวมากนะครับ หรือว่า 0840483799 ครับ 0991641255 นะครับผม รับรีวิวนะครับโอ้โห รับแชร์ประสบการณ์ดีกว่า ตอนนี้ก็เตรียมของขึ้นท้ายรถเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะได้ออกเดินทางนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังเข้ามารับชมนะครับผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับการติดตามรับชม ในส่วนของช่อง ในการรีวิวประสบการณ์การท่องเที่ยวนี่คือตอนนี้เป็น EP ที่2นะครับเพิ่งเป็น EP ที่2นะครับ ก็กำลังลองทดสอบ ลองทำดูนะครับเผื่อจะมีผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับผม ยังไงก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับการติดตาม ทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ